เรื่องจระเข้กับพ่อค้าขายผลไม้ พ่อค้าขายผลไม้เก็บจระเข้มาเลี้ยง เมื่อจระเข้เติบใหญ่มันก็ตกหลุมรักบุตรชายของพ่อค้าขายผลไม้ขึ้นมา จระเข้อ้อนวอนขอแต่งงาน แต่พ่อค้าขายผลไม้ไม่ยอมจึงบอกปัดจระเข้ทันที เมื่อจระเข้ตามอ้อนวอนขู่เข็นพ่อค้าขายผลไม้ทุกๆวัน จึงทำให้พ่อค้าขายผลไม้ตระหนักได้ว่าสัตว์ที่น่ากลัวเช่นนี้ไม่ควรได้รับการปฏิเสธ เพราะอาจทำให้เป็นอันตรายได้ พ่อค้าขายผลไม้จึงคิดแผนอันแยบยลได้เรียกจระเข้มาพบแล้วพูดว่า ท่านจระเข้ผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าท่านรักบุตรชายเราจริง เจ้าจงทำตามข้อเสนอของเราเถิด เจ้าควรถอนฟันทุกซี่ออก ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะยอมรับเจ้าเป็นลูกสะใภ้ จระเข้ยินยอมทำตามข้อเสนอของพ่อค้าขายผลไม้ทุกประการ เมื่อถึงวันทำตามข้อตกลงก็รีบมาหาพ่อค้าขายผลไม้ เพื่อจะมารับบุตรชายของพ่อค้าขายผลไม้เป็นเจ้าบ่าว เมื่อพ่อค้าขายผลไม้เห็นจระเข้ก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวจระเข้ที่ไร้เขี้ยวอีกต่อไป พ่อค้าขายผลไม้จึงคว้าท่อนไม้วิ่งไล่ตีว่าที่ลูกสะใภ้จนต้องคลานหางชี้ออกจากบ้านทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรหลงเชื่อคำพูดของใครง่ายๆ เพราะอาจจะนำภัยมาสู่ตัว เรื่องห่านอยากเป็นหงส์ มีห่านตัวหนึ่ง มีขนที่สวยงาม มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติได้มอบให้แก่มัน และคิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยมากที่สุดในฝูง เจ้าห่านเริ่มแยกตัวออกจากฝูงและว่ายน้ำตัวเดียว มันพยายามวางตัวให้งดงามและสง่างามที่สุด โดยการชูคอให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันคิดว่าถ้ามันมีคอยาวจะทำให้มันงดงามราวกับหงส์ เจ้าห่านพยายามยืดคอของมันจนรู้สึกเจ็บไปหมด แต่มันก็ยังไม่ละความพยายาม จากนั้นมีปลาหมึกตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมาและพูดขึ้นมาว่า ถึงเจ้าจะพยายามอย่างไร เจ้าก็ยังคงเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงวิสัยของตนเป็นสิ่งที่ยากจะกระทำ เรื่องชะนีกับแว่นตา ชะนีตัวหนึ่ง เมื่ออายุมากขึ้น สายตาของชะนีมันก็เริ่มฝ้าฟางลงทุกวัน มันได้ยินมาว่าวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้คือการสวมใส่แว่นตา วันต่อมา มันจึงไปยังหมู่บ้านและขโมยแว่นตามาหลายอัน เมื่อเจ้าลิงกลับไปยังบ้านของมัน มันก็ได้สวมแว่นตาทั้งหมดไว้ตามร่างกาย ทั้งสวมหัว ผูกกับหางและเอามาวางคล้องคอ แต่ไม่มีแว่นอันไหนที่ทำให้มันมองเห็นชัดขึ้น มันจึงโมโหและพูดขึ้นมาว่า ข้านี่โง่จริงๆที่เชื่อคำพูดเหลวไหลของพวกมนุษย์ แล้วมันก็ทำลายแว่นตาทั้งหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่รู้คุณค่าและประโยชน์ของมัน เรื่องชาวสวนกับแม่น้ำ วันหนึ่ง ณ ริมฝั่งของแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ชาวสวนคนหนึ่งได้ยืนรอเพื่อที่จะข้ามไปอย่างอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ เขาพยายามดูว่าบริเวณไหน น้ำตื้นที่สุดจึงจะข้ามแม่น้ำไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่ง เขาตัดสินใจ นั่งลงแล้วใช้สมาธิคิดอย่างรอบคอบ และทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าตำแหน่งที่น้ำไหลเงียบที่สุดคือจุดที่น้ำลึกที่สุด แต่ตำแหน่งที่น้ำไหลเสียงดังที่สุดคือจุดที่น้ำตื้นที่สุด เมื่อคิดได้แล้ว จึงเลือกข้ามตรงตำแหน่งที่น้ำไหลเชี่ยวเสียงดังที่สุดและข้ามไปได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไหวพริบและสติปัญญาทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้เสมอ เรื่องแมวในหีบ แมวตัวหนึ่ง เกิดและอาศัยอยู่ในหีบใส่ของ โดยที่ไม่เคยก้าวขาออกไปจากหีบใบนี้เลย และจะกินอาหารที่แม่บ้านนำมาเก็บกักตุนไว้ในหีบเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าแมวกำลังเล่นสนุกอยู่นั้น มันได้ปีนป่ายจนตกพลัดออกจากหีบมากองอยู่ที่โต๊ะ เจ้าแมวตกใจและหวาดกลัวจึงรีบวิ่งลนลานไปข้างๆหีบใส่ของ เพื่อหาทางกลับเข้าไปในนั้นอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งมันวิ่งไปสะดุดกับขนมปังที่ตกอยู่บนโต๊ะ เพราะไม่อาจทนต่อความหิวได้ เจ้าแมวจึงกินขนมปังชิ้นนั้น และเมื่อมันได้กินและชิมแล้ว มันจึงตะโกนออกไปว่า ข้าช่างโง่เขลาเสียจริง ที่คิดว่าหีบใส่นั้นมีอาหารที่วิเศษที่สุดในโลก จากนั้นมันจึงกินขนมปังที่แสนอร่อยจนหมด และไม่คิดจะเข้าไปในหีบอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลกภายนอกยังมีสิ่งดีๆที่น่าค้นหาอีกมากมาย เรื่องไก่กับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง กับแม่ไก่อีกหลายๆตัว แม่ไก่จะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ไก่นึกสงสารจึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่ง ให้แก่ชายชรา ชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายที่ตลาด และได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะเขาดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำอีกหลายๆใบ ในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องของไก่ต้องมีไข่ทองคำเหลืออีกมากมายแน่ๆเลย วันหนึ่ง เขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าของไก่ แล้วเอามีดที่เตรียมไว้มาผ่าท้องของไก่ทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำสักใบ ไก่ก็ต้องมาตาย และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภมากไม่มีไก่ หรือแม้แต่ไข่ไก่ เพื่อที่จะนำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนิทานธรรมะจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ